จังหวัด Samut Songkhram นะครับมีมะพร้าวเนี่ยในพื้นที่เนี่ยถึง 80-90% นะครับ เกษตรกรของจังหวัด Samut Songkhram ครับมีรายได้จากมะพร้าวทั้งหมดเลยครับ ครับผมก็เพราะว่ามะพร้าวเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัด Samut Songkhram อยู่แล้วครับ เราก็เห็นว่าราคาของมะพร้าวนะครับมันค่อนข้างขึ้นลงรุนแรงนะครับก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้มะพร้าวของจังหวัด Samut Songkhram เนี่ยมีมูลค่ามากขึ้น เราก็เลยคิดว่าทำเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นครับ ผมชื่อโต้งครับมาจากจังหวัด Samut Songkhram ครับประเทศไทยครับ นี่คือ Plearn ครับ Plearn น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นครับ เราก็มีสินค้าประเภทเครื่องสำอางโลชั่นสบู่แชมพูนะครับพวกสกินแคร์ต่างๆด้วยครับ เริ่มต้นจากที่เราได้มะพร้าวจากจังหวัดของเราเองนะครับแล้วก็ โดยการใช้เครื่องจักรโดยการเป็นระบบเหวี่ยง เป็นการที่รักษาคุณสมบัติของตัว น้ำมันมะพร้าวเนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยครับ เหมาะกับทำเครื่องสำอางครับเพราะว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ ทำให้สินค้าเรามีประสิทธิภาพและอายุยาวนานเหมาะกับลูกค้าของเราโดยตรงเลยครับ สวัสดีครับพี่แมน
ครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างครับสอยได้เยอะยังครับเนี่ย
เนี่ยเหลือต้นสุดท้ายแล้วเนี่ยกำลังจะเลิกแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยพี่แมน ระวังนะ เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โห คือราคาของมะพร้าวเลยครับเพราะว่ามันค่อนข้างผันผวนเกษตรกรเนี่ยทำงานหนักยังไงเนี่ยราคาก็ยังตกต่ำอยู่เลยครับ คือเราได้เห็นชุมชนเนี่ยครับมีประสิทธิภาพนะครับเราเลยจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเพื่อประกันของราคามะพร้าวนะครับแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้ที่มั่นคงด้วยครับ Shopee เนี่ยให้ความสำคัญกับร้านเล็กๆอย่างเรานะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราทั้งสต็อกสินค้าต้องจ้างแรงงานค่อนข้างเยอะแล้วก็วิ่งไปรับเงินเองเหนื่อยมากซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยก็ไม่รู้จักเราด้วยครับผม Shopee เนี่ยมีระบบหลังบ้านค่อนข้างดีมีทั้งเรื่องของไลฟ์มีเรื่องของ Affiliate นะครับช่วยเพิ่มยอดขายเหมือนกับเป็นตัวแทนให้กับทั่วประเทศเลยครับแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าจะเพิ่มยอดขายได้สูงมากขนาดนี้เลยครับ ผมโชคดีมากนะครับตอนนั้นผมได้เข้าอีคอมเมิร์ซเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็โควิดมา ทำให้เกิดการล็อกดาวน์แล้วก็คนไม่สามารถซื้อของได้เลยครับ ตอนนั้นเราคิดเลยว่าเราไม่รอด เราก็เลยเตือนพนักงานทุกคนเลยว่าให้เตรียมตัวเตรียมใจแต่เราโชคดีมากเลยนะครับเพราะว่าเรามีฐานลูกค้าใน Shopee มันยังทำให้เรารอดเพราะเราขายในออนไลน์ ทุกวันนี้ Plearn เป็นที่รู้จักมากขึ้น มีคนท้องถิ่นมาทำงานกับเรามากขึ้นความพยายามของทุกคนในการทำวิสาหกิจชุมชนเนี่ยไม่สูญเปล่าสิ่งหนึ่งที่เคยเป็นลูกมะพร้าวได้เปลี่ยนเป็นน้ำมันมะพร้าวตอนนี้มันได้เปลี่ยนแปลงเราทุกคน